เวทีถูกเตรียมไว้แล้ว ข้าจะไม่พูดได้ยังไง ขุนนางห้วยส่งสัญญาณแล้ว ท่านราชินีอสูรน้อย ข้ามีอะไรจะบอก แต่ไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้สำคัญหรือไม่ และข้าไม่รู้ว่าเหมาะที่จะพูดไหม ฮิฮิข้าแสดงได้ดี ขุนนางห้วยน่าจะตบรางวัลให้
ถ้าเจ้าไม่รู้ว่าควรพูดหรือไม่ ก็ไม่ต้องพูด หลบไป
เรื่องนี้ เจ้าโง่นี่ ราชินีอสูรน้อย ข้ามีอะไรจะบอก และมันจำเป็นต้องพูด
จำเป็นต้องพูดงั้นเหรอ ถ้าเช่นนั้นก็ว่ามา
ข้าขอให้ราชินีอสูรน้อย ถอดถอนตระกูลหยุนออกจากรายชื่อ 12 ตระกูลผู้พิทักษ์ และขอให้ตระกูลอื่นที่น่าเกรงขามกว่ามาแทนที่พวกเขา เอาละสิ ได้เวลาสนุกแล้ว ยื่นฎีกาตรงๆเลยเหรอ เยี่ยมไปเลย ขุนนางห้วย นี่คือเป้าหมายของเจ้าหรอ ตอนนี้พี่หยุนรู้เรื่องหมดแล้ว เช่นนั้นข้าจะไม่อ้อมค้อมอีกแล้ว เข้าร่วมกับข้า แล้วข้าจะรักษาเกียรติของตระกูลท่านไว้ ไม่งั้น ข้อเสนอของข้า ข้าไม่กล้ารับประกันว่ามันจะไม่เป็นจริง เจ้ากล้าดียังไงมาขู่ข้า เสียใจด้วยนะ แต่เจ้าไม่คู่ควรให้ข้าต้องใส่ใจ หยุนจิงฮง โอกาสที่ข้ามอบให้กับเจ้า ถ้าเจ้าไม่ต้องการ เช่นนั้นอย่ามาตำหนิข้าก็แล้วกัน เจ้าเป็นใคร ไม่กลัวตายงั้นหรอ กล้าดียังไงถึงพูดแบบนั้น ผู้อาวุโสหยุน โปรดระวังคำพูดของท่านหน่อย อย่าให้ทุกคนในโลกมองว่าการบ่มเพาะของตระกูลหยุนของท่านนั้นต่ำ น้อย เจ้าเป็นแค่สุนัข เจ้าคู่ควรที่จะพูดกับเหล่าซูเรื่องการบ่มเพาะงั้นหรอ เห็นแต่ประโยชน์และลืมความยุติธรรม ข้ารู้สึกขยะแขยงตอนที่มองไปยังเจ้า เจ้า ฮ่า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  การโต้คารมระหว่างท่านทั้งสองนี่ราวกับเด็ก เช่นนี้ เอาอย่างนี้เป็นไง คนที่เห็นด้วยกับการถอดถอนตระกูลหยุนให้ลุกขึ้น และคนที่ไม่เห็นด้วยให้นั่งลง จะถูกถอดถอนหรือไม่ขึ้นอยู่กับจำนวนของคู่พิพาท
ถ้าอย่างนั้น ก็ดี ในนามของตระกูลเหอเหลียน ข้าเห็นด้วยกับการถอดถอนตระกูลหยุนออกจาก12ตระกูลผู้พิทักษ์
ตระกูลไปสนับสนุนให้ถอดถอน ตระกูลชี่หยางสนับสนุนให้ถอดถอนตระกูลหยุนเช่นกัน
ตระกูลหนานกงสนับสนุนให้ถอดถอนตระกูลหยุนเช่นกัน
ตระกูลจิวฟางด้วย
นายอำเภอหลิงหนานของเราสนับสนุนให้ถอดถอนตระกูลหยุน กรมประดิษฐ์อักษรสนับสนุนให้ถอดถอนตระกูลหยุนเช่นกัน
องครักษ์แคว้นเฟยหยุนสนับสนุนให้ถอดถอนตระกูลหยุนเช่นกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ดูเหมือนคนส่วนมากสนับสนุนให้ถอดถอนตระกูลหยุนนะ หยุนชิงฮง ต่อไปเจ้าจะทำอะไรข้าอยากเห็นจริงๆ
พวกหัวขโมย เจ้าอยากทำอะไรตามที่เจ้าต้องการ เพียงเพราะว่ามีคนเยอะกว่าหรอ เจ้ากำลังทำอะไร น้อย ตามความเห็นของข้า มันก็แค่ลูกไม้สกปรก
ฮ่าฮ่าฮ่า ผู้อาวุโสมู่ พูดถูก จำนวนไม่ได้เท่ากับความแข็งแกร่ง ข้ามีทางออกที่ยุติธรรม
อย่าเล่นลูกไม้กับข้าเลยดีกว่า
เอาอย่างนี้เป็นไง 7ตระกูลฝ่ายบ้านขุนนางห้วย และตระกูลเหอเหลียน ปะทะกับ5ตระกูลฝ่ายตระกูลหยุน แน่นอน เพื่อความเป็นธรรม เราจะเลือกผู้เยาว์ของเรา12คนมาประลองยุทธกัน เราจะได้ไม่ถูกกล่าวหาว่ารังแกผู้เยาว์
ขุนนางห้วยช่างหน้าไม่อาย แม้ว่าจำนวนคนจะเท่ากัน ความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งนั้นใหญ่หลวงนัก
ใช่ ตระกูลเหอเหลียง อย่างน้อยก็มีผู้เยาว์7คนที่ได้รับความเคารพในตระกูลของเขา และนี่ไม่ใช่วิธีที่แน่นอน แต่ในทางกลับกัน คนที่แข็งแกร่งที่สุดในตระกูลหยุน หยุนซินเย่ได้ถูกกำจัดไปแล้ว เช่นนั้นเขาจะสู้ได้ยังไง พี่หยุน ท่านยังกลัวที่จะยอมรับทางออกที่ยุติธรรมเช่นนี้หรอ ถ้าอย่างนั้น ข้าก็ผิดหวังนัก
ถ้าข้าเห็นด้วย ข้าจะแพ้อย่างแน่นอน แต่ถ้าข้าไม่เห็นด้วย ข้าจะคู่ควรกับความภาคภูมิใจของบรรพบุรุษตระกูลหยุนได้อย่างไร
แค่การประลองยุทธเล็กๆน้อยๆ ตระกูลหยุนของข้ารับคำท้า
เช่อเอ๋อ
เหลวไหล เจ้าตัดสินใจเรื่องของตระกูลด้วยตัวเจ้าเองโดยไม่ยังคิดได้อย่างไร ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือตระกูลหยุนที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นที่หนึ่งหรอ ตระกูลหยุนที่เป็นจุดสนใจของผู้คนมากว่า10,000 ปี ช่างน่าสมเพช ไม่กล้าแม้แต่จะสู้
เจ้า พี่หยุน เขาพยายามยั่วโมโหท่าน ใจเย็นๆ
ซูเสียงหนาน ใช่แล้ว คุณธรรมกว่า10,000 ปีของตระกูลหยุนไม่ควรถูกมองข้าม ใครกล้ามองข้ามตระกูลของข้าก็ไม่ได้สุขใจ หยานซี่จริง
น้ำใจของท่านทั้งสอง หยุนฉิงฮงจะจดจำไว้เสมอ เป็นเวลาหลายปีแล้ว ตระกูลหยุนของข้าหนีมามากแล้ว ถ้าเราหนีอีกครั้ง โลกจะคิดว่าตระกูลหยุนไม่มีใคร ในเมื่อใครบางคนท้าทายเราอย่างเปิดเผย เช่นนั้น ตระกูลหยุนมีเหตุผลอะไรที่จะไม่รับไว้ ต่อให้เราต้องตายในการต่อสู้ เราจะไม่มีวันถอยกลับ
ดี ดี ดีเลยลูกเขยของตระกูลมู่ ในเมื่อเจ้าเลือกที่จะสู้ เช่นนั้น ตระกูลมู่ของข้าจะสู้ไปพร้อมกับเจ้าจนจบ
ฮ่าฮ่าฮ่า สมกับเป็นหยุนฉิงฮงที่ข้ารู้จัก ตระกูลซูก็จะสู้เช่นกัน
ถ้าหยุนฉิงฮงต้องการสู้ ตระกูลหยานของข้าก็จะยืนเคียงข้างท่าน
อย่างที่คาด เจ้าสมกับเป็นบุตรของราชาอสูร ตระกูลเทียนเซี่ยจะสู้ไปพร้อมกับเจ้า
ถ้าอย่างนั้น เช่นนั้นข้าก็ไม่สามารถหยุดเจ้าได้ แต่ถ้าเจ้าต้องการสู้ เช่นนั้นเจ้าควรมีรางวัลนะ หากตระกูลหยุนพ่ายแพ้ ตระกูลหยุนจะถูกถอดถอนออกจาก12ตระกูลผู้พิทักษ์ แล้วถ้าฝ่ายขุนนางห้วยพ่ายแพ้ล่ะ
โอ้ ข้าจะแพ้ได้ยังไง ตระกูลหยุนพูดมาได้เลย เช่นนั้น ถ้าท่านพ่ายแพ้ แต่ละตระกูลต้องให้สายแร่คริสตัลม่วง ตระกูลละ5 ชั่ง
อะไรนะ ห้าช่าง คริสตัลศักดิ์สิทธิ์หรอ นี่เป็นหนึ่งในสมบัติที่หายากที่สุดในโลกเลยนะ
5 ชั่งก็5 ชั่ง แต่ข้าขอเตือนเจ้าไว้นะ คิดเอาแล้วกัน ว่าจะชนะยังไง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ